สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา สิบห้านาฬิกากับการชนิการสุพิทยาพรกันสักครู่นะคะ กกต.ประณามเหตุการณ์ใช้ความรุนแรงกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยเลือกตั้งที่จังหวัดสงขลา ร้อยตำรวจเอกสมนึกกุลมณี ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาและคณะเป็นผู้แทนกกต.มอบกระเช้าดอกไม้และเงินบำรุงขวัญพร้อมเงินสมทบของพนักงานสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดสงขลารวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเพื่อช่วยเหลือในเบื้องต้นแก่ดาบตำรวจนิสาทิตคงเทพที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีตำบลพะวง หน่วยเลือกตั้งที่เจ็ดหมู่ที่สองตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา และถูกกลุ่มบุคคลทำร้ายร่างกายเนื่องจากได้ห้ามและชี้แจงไม่ให้บุคคลที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้ามาในพื้นที่หน่วยเลือกตั้งโดยกกต.ขอแสดงความห่วงใยและเสียใจอย่างยิ่งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอประณามการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบในการเลือกตั้งทั้งนี้จะรวบรวมข้อเท็จจริงและไม่เพิกเฉยต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นพร้อมขอให้ความช่วยพร้อมขอความร่วมมือจากประชาชนทุกภาคส่วนร่วมกันสร้างบรรยากาศการเลือกตั้งที่ปราศจากความรุนแรงมีความสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขชุด โดยชุดสันติสุขที่ ห้าศูนย์สาม ร่วมกับอสและอสมลงพื้นที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลามอบถุงยังชีพช่วยเหลือแก่กลุ่มเปราะบางโดยได้เข้ามอบถุงยังชีพให้แก่นางตีเมาะฮายีบือราเฮงอายุ เจ็ดสิบห้า ปีผู้มีฐานะยากจนณบ้านสองแพรกตำบลคลองกวางเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น ในการลงพื้นที่ครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในช่วงฤดูฝนพร้อมให้กำลังใจในการดำเนินชีวิตสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนโดยนางตีเมาะได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหารที่ให้ความช่วยเหลือและซาบซึ้งในน้ำใจที่ไม่ทอดทิ้งประชาชน สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าประชาชนในฟิลิปปินส์ต่างพากันออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่เริ่มเปิดหีบเลือกตั้งในช่วงเช้าโดยชาวฟิลิปปินส์กว่า หกสิบแปด ล้านคนลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์เลือกสมาชิกวุฒิสภาครึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิก ยี่สิบสี่ ที่นั่งและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมด สามร้อยสิบเจ็ด ที่นั่งรวมไปถึงตำแหน่งในสภาท้องถิ่นอีกในระดับจังหวัดเมืองและเทศบาลรวมๆแล้วประมาณ หนึ่งห มื่นแปดพัน ที่นั่ง โดยการเลือกตั้งครั้งนี้ทุกฝ่ายให้ความสนใจกับการเลือกตั้งวุฒิสมาชิกที่อาจจะเป็นการชี้ชะตาทางการเมืองของรองประธานาธิบดีซาร่าดูแตเต้บุตรสาวของโรดริโกดูแตเต้อดีตประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ที่ถึงแม้จะถูกดำเนินคดีและคุมขังอยู่ที่เนเธอร์แลนด์แต่เขาก็ยังคงลงชิงกับเก้าอี้นายกเทศมนตรีเมืองดาวเวาบ้านเกิดของเขาในการเลือกตั้งครั้งนี้
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่ม อร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
กลับมาพบกับทันข่าวช่วงเวลาสุดท้ายของวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสวัสดีค่ะ